สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซั่วไก่แซ่บๆทานกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมแอดมินขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มจากการต้มน้ำนะคะ ยังไม่ต้องเดือดเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเดือด จนไป จนน้ำเดือดและไก่ของเราเปื่อยดี พอไก่ของเราเปื่อยดี เราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เย็นนะคะ ให้เย็นพอที่จะนำมาฉีกได้ค่ะ แล้วเราก็ฉีกให้เป็นชิ้นแบบนี้เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปเตรียมผักกันค่ะ ก็จะมีมะนาวสองลูก เด็ดสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักแพรว หัวหอม แล้วก็พริกซอยนะคะ เตรียมไว้ค่ะ น้ำที่เราต้มไก่ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะนำมาปรุงรสต่อค่ะ เราจะชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าขาดรสอะไร เราก็จะเติมเกลือลงไป ครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ชิมดูอีกทีนึง แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ในช่วงนี้เราก็จะต้มน้ำให้มันร้อนๆไว้นะคะ ถ้ามันมีน้ำมันไก่เยอะ เราก็ช้อนน้ำมันออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็บีบมะนาว มะนาวนี่ใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก แล้วก็ตามด้วยพริกป่น ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้ค่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำมันก็จะแค่อุ่นๆนะคะ ไม่ให้เดือด เดี๋ยวผักมันจะลวก พอเข้ากันดีเราก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบปลาร้าก็เติมปลาร้าแทนน้ำปลาได้นะคะ วันนี้จะทำให้คนที่ไม่ทานปลาร้าทานด้วยก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ